สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ ช่องบ่าวสายัน ชาแนลครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ มารักษาตัวอยู่ที่บ้านครับ ก็ติดโควิดครับ แต่อาการไม่มีอาการอะไรครับ ไม่เป็นไข้ ไม่เจ็บคออะไรครับ ตอนนี้ก็นอนอยู่วัดครับ นอนอยู่ศาลาวัดครับ นี่ครับ ศาลาหลังนี้ครับที่นอนอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ช่องบ่าวสายัน ชาแนลครับ นี่ผมจะพามาเก็บหมากเหลี่ยมครับ หมากเหลี่ยม นี่ครับ ผลไม้พื้นบ้านครับ นี่ครับ หมากเหลี่ยมครับ ผู้ใดรู้จักหมากเหลี่ยมไหมครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่วัด อยู่วัดด้วยครับพี่น้อง พาเก็บหมากเหลี่ยมครับ นี่ครับ หมากเหลี่ยมครับ นี่ครับ สองหน่วยครับ นี่ครับ มีหลายอยู่ด้วยครับ หมากเหลี่ยมครับ เก็บไปเบิ่งสิครับ หมากเหลี่ยม หมากผลไม้พื้นบ้านครับ นี่ครับ นี่คือต้นของหมากเหลี่ยมครับ แล้วต้นบักสูงนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับ ต้นยางสูงนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ช่องบ่าวสายัน ชาแนลนะครับ นี่ครับ มีหลายครับ เริ่มเต็มดินนะครับ เพื่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่วัดนะครับ รอตรวจประมาณ 3 โมงแล้วครับ ไปตรวจ อาการก็มีหยังครับ ไข้ก็บ่ได้ไข้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องบ่าวสายัน ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ